สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คาบเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบต่างๆในร่างกายกันนะคะ สำหรับคาบเรียนนี้เราจะได้รู้ว่าเซลล์ เนื้อเยื่อ อวัยวะ และระบบอวัยวะในร่างกายของมนุษย์นั้น มีหน้าที่และมีความสัมพันธ์กันอย่างไรค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคาบเรียน เพื่อนๆลองตอบคำถาม2ข้อนี้ดูก่อนนะคะ เซลล์แต่ละเซลล์มีความเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไร และถ้าเซลล์ชนิดเดียวกันเมื่ออยู่รวมกัน จะเกิดผลดีหรือผลเสียหรือไม่อย่างไรค่ะ เป็นอย่างไรคะเพื่อนๆ ตอบคำถามกันได้หรือเปล่า เรามาดูกันนะคะว่าแนวคำตอบของคำถามทั้งสองข้อควรจะเป็นอย่างไร ข้อแรก คำตอบคือ เซลล์แต่ละเซลล์มีทั้งความเหมือนและแตกต่างกัน โดยมีความเหมือนกันในด้านองค์ประกอบ เพราะเซลล์ทุกเซลล์จะมีนิวเคลียส ไซโทพลาซึม และเยื่อหุ้มเซลล์เป็นองค์ประกอบเหมือนกันทั้งหมดค่ะ ส่วนความแตกต่าง คือเซลล์แต่ละเซลล์จะมีรูปร่างแตกต่างกันไป ซึ่งรูปร่างที่ต่างกันนี้จะมีความเหมาะสมกับหน้าที่ของเซลล์แต่ละเซลล์ และสำหรับข้อที่ 2 คำตอบคือ การที่เซลล์ชนิดเดียวกันแต่ละเซลล์มาอยู่รวมกัน จะทำให้เกิดผลดีในการทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ร่างกายของมนุษย์ที่เราเห็นเป็นรูปร่างสมบูรณ์อยู่นี้ อันที่จริงประกอบด้วยเซลล์จำนวนมากมายหลายล้านเซลล์เลยนะคะเพื่อนๆ ซึ่งเซลล์แต่ละชนิดก็จะมีรูปร่างและหน้าที่แตกต่างกันออกไปค่ะ และเมื่อเซลล์ที่มีรูปร่างเหมือนกันเข้ามาอยู่รวมกันเพื่อทำหน้าที่เฉพาะอย่าง ก็จะกลายเป็นเนื้อเยื่อ หากหลายๆเนื้อเยื่อรวมกันทำหน้าที่อย่างเดียวกัน ก็จะเรียกว่าอวัยวะ สุดท้ายเมื่อกลุ่มของอวัยวะทำงานร่วมกัน ก็จะเกิดเป็นระบบอวัยวะขึ้นค่ะ สำหรับการจัดระบบในร่างกายของมนุษย์ เราสามารถแบ่งออกได้4ระดับด้วยกันดังนี้ค่ะ ระดับเซลล์ ระดับเนื้อเยื่อ ระดับอวัยวะ และระบบอวัยวะ เรามาเริ่มกันจากส่วนที่เล็กที่สุดในร่างกาย อย่างเซลล์กันดีกว่านะคะ ร่างกายของคนเราประกอบด้วยเซลล์ที่มีรูปร่างและขนาดต่างกันไป โดยแบ่งตามหน้าที่การทำงานได้ดังนี้ค่ะ เซลล์สืบพันธุ์ เซลล์กล้ามเนื้อ เซลล์ประสาทสั่งงาน เซลล์เม็ดเลือดแดง และเซลล์ผิวหนัง เซลล์ที่เราจะไปทำความรู้จักคือเซลล์สืบพันธุ์ค่ะเพื่อนๆ เซลล์สืบพันธุ์นี้มีหน้าที่นำข้อมูลทางพันธุกรรมจากรุ่นพ่อแม่มาถ่ายทอดให้แก่รุ่นลูกนะคะ โดยเซลล์สืบพันธุ์ของเพศชายคือเซลล์อสุจิ ส่วนของเพศหญิงคือเซลล์ไข่ค่ะ เซลล์กล้ามเนื้อ หากขาดเซลล์ประเภทนี้ไป ร่างกายของเราคงเคลื่อนไหวได้อย่างลำบากมากเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะเซลล์กล้ามเนื้อนั้นสามารถหดและคลายตัวได้ ซึ่งการหดและคลายตัวของเซลล์กล้ามเนื้อส่งผลให้อวัยวะต่างๆในร่างกายเคลื่อนไหวได้นั่นเองค่ะ แต่มีเซลล์กล้ามเนื้ออย่างเดียว ร่างกายของเราก็เคลื่อนไหวไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เพราะยังขาดผู้สั่งการอย่างเซลล์ประสาทค่ะ เซลล์ประสาทสั่งงานนี้จะทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว โดยรับคำสั่งจากสมอง ผ่านเซลล์ประสาทสั่งงานไปยังเซลล์กล้ามเนื้อ ส่วนที่ถูกกระตุ้นให้เคลื่อนไหวค่ะ มาถึงเซลล์เม็ดเลือดแดงกันบ้าง เซลล์ชนิดนี้มีรูปร่างกลมแบน และมีหน้าที่หลัก คือการลำเลียงแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เซลล์ผิวหนัง เซลล์ผิวหนังจะมีลักษณะเรียงตัวเป็นชั้นๆ และทำหน้าที่ห่อหุ้มร่างกายค่ะ ระบบของร่างกายในระดับเนื้อเยื่อค่ะ เนื้อเยื่อคือกลุ่มของเซลล์ที่มีรูปร่างเหมือนกัน มาอยู่รวมกัน เพื่อทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เนื้อเยื่อแบ่งออกเป็น4ชนิดนะคะเพื่อนๆ ได้แก่ เนื้อเยื่อผิว เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ และเนื้อเยื่อประสาทค่ะ เนื้อเยื่อผิว คือเนื้อเยื่อที่ห่อหุ้มร่างกาย และเนื้อเยื่อที่บุอวัยวะต่างๆ เนื้อเยื่อผิวทำหน้าที่ควบคุมอุณหภูมิในร่างกายให้เป็นปกติ ป้องกันการสูญเสียความร้อน ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย และรับความรู้สึกค่ะ เนื้อเยื่อที่ทำหน้าที่เป็นโครงร่างของร่างกายค่ะ เราจะเรียกเนื้อเยื่อชนิดนี้ว่าเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ซึ่งได้แก่ กระดูก กระดูกอ่อน และหลอดเลือดค่ะ เนื้อเยื่อกล้ามเนื้อ เป็นเนื้อเยื่อของร่างกายชนิดหนึ่ง ที่สามารถหดและคลายตัวได้ ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวทุกชนิดของร่างกาย เราแบ่งเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเป็น3ประเภท คือกล้ามเนื้อลาย กล้ามเนื้อเรียบ และกล้ามเนื้อหัวใจค่ะ เนื้อเยื่อประสาท ซึ่งประกอบไปด้วยเซลล์ประสาทที่มีรูปร่างเฉพาะ ทำหน้าที่ส่งสัญญาณที่ถูกกระตุ้นไปสู่สมอง แล้วรับคำสั่งจากสมอง ส่งไปสู่อวัยวะที่ถูกกระตุ้น เพื่อตอบสนองด้วยการแสดงออกต่างๆค่ะ เมื่อเนื้อเยื่อหลายๆชนิดมาทำงานร่วมกัน ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่า อวัยวะขึ้นนะคะ ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยอวัยวะต่างๆหลายอวัยวะ ซึ่งจะทำงานร่วมกัน โดยจะมีระบบของการทำงานแตกต่างกันออกไป ถ้าเรามีสุขภาพดี ระบบอวัยวะทั้งหมดของร่างกายจะทำงานร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยอวัยวะทั้งหมด 32 ชนิดนะคะเพื่อนๆ แต่ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับอวัยวะที่สำคัญ 7 ชนิดค่ะ นั่นก็คือ สมอง ปอด ไต หัวใจ กระเพาะอาหาร และอวัยวะเพศค่ะ ซึ่งอวัยวะเพศนี้จะแบ่งออกเป็นอวัยวะเพศชาย และอวัยวะเพศหญิงค่ะ และอวัยวะส่วนสุดท้ายที่เราจะได้ทำความรู้จักกันในวันนี้ คือกระดูกค่ะ เรามาเริ่มกันที่ส่วนสั่งการหลักของร่างกายอย่างสมองกันดีกว่านะคะเพื่อนๆ สมองเป็นส่วนหนึ่งของระบบประสาท ทำหน้าที่ควบคุมการเคลื่อนไหว เป็นศูนย์กลางของความคิด ความจำ และอารมณ์ต่างๆค่ะ อวัยวะที่สำคัญต่อระบบหายใจที่เรียกว่าปอดค่ะ ปอดจะทำหน้าที่แลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ให้แก่ร่างกายค่ะ มาถึงไต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบขับถ่าย ไตมีหน้าที่กรองของเสียออกจากเลือดค่ะ ถ้าร่างกายของเราไม่มีกระดูก ก็คงเหมือนกับบ้านที่ไม่มีเสาและคานนะคะ เพราะกระดูกทำหน้าที่ช่วยพยุงและป้องกันอันตราย ทั้งยังช่วยในการเคลื่อนไหวของอวัยวะต่างๆอีกด้วยค่ะ แล้วก็มาถึงส่วนสำคัญอย่างหัวใจกันบ้าง หัวใจเป็นส่วนหนึ่งของระบบหมุนเวียนเลือดของร่างกายค่ะ มีหน้าที่สูบฉีดเลือดให้ไหลเวียนไปทั่วร่างกาย กระเพาะอาหาร ซึ่งแน่นอนว่าเป็นส่วนหนึ่งของระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหารทำหน้าที่เป็นที่พัก คลุกเคล้า และย่อยอาหารค่ะ อวัยวะเพศ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของระบบสืบพันธุ์ อวัยวะเพศมีหน้าที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์ค่ะ หากอวัยวะหลายชนิดทำงานประสานกันเพื่อทำหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งโดยเฉพาะ เราจะเรียกว่าระบบอวัยวะนะคะเพื่อนๆ ร่างกายของมนุษย์ประกอบด้วยระบบอวัยวะหลายระบบ ซึ่งแต่ละระบบจะทำงานประสานสัมพันธ์กัน เพื่อให้เราดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างปกติ ถ้าระบบอวัยวะใดทำงานผิดปกติ หรือบกพร่อง จะส่งผลกระทบต่อการทำงานของระบบอื่นๆในร่างกายด้วยค่ะ สำหรับระบบอวัยวะที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้ คือระบบย่อยอาหาร ระบบหมุนเวียนเลือด ระบบหายใจ ระบบขับถ่าย ระบบประสาท ระบบโครงกระดูก ระบบภูมิคุ้มกัน และระบบน้ำเหลือง และระบบสืบพันธุ์ค่ะ ระบบย่อยอาหารนะคะ เมื่ออาหารเข้าสู่ร่างกาย มันจะถูกสลายเป็นชิ้นเล็กๆ จนสามารถละลายอยู่ในเลือดได้ ซึ่งกระบวนการนี้เรียกว่าการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ การย่อยอาหารจะเกิดขึ้นในทางเดินอาหาร โดยเริ่มจากปากไปสู่ลำไส้ใหญ่ อาหารจะถูกย่อยสลายในเชิงกล โดยการเคี้ยว และถูกย่อยสลายในเชิงเคมี โดยน้ำย่อย ซึ่งสร้างมาจากต่อมต่างๆค่ะ ระบบย่อยอาหารจะประกอบไปด้วย ปาก หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ตับ ตับอ่อน ลำไส้เล็กค่ะ เมื่ออาหารถูกย่อยจนเล็กที่สุด ก็จะแพร่เข้าสู่ผนังลำไส้เล็ก และแพร่ผ่านเข้าสู่เส้นเลือด แล้วจะเคลื่อนที่ไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมกับเลือด ผ่านทางระบบไหลเวียนเลือดนะคะเพื่อนๆ นอกจากนี้ระบบหมุนเวียนเลือดยังมีหน้าที่ลำเลียงแก๊สออกซิเจนไปยังส่วนต่างๆของร่างกาย พร้อมทั้งนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากำจัดออกนอกร่างกายอีกด้วยค่ะ อวัยวะในระบบหมุนเวียนเลือดประกอบไปด้วย หัวใจ หลอดเลือด และเลือดค่ะ จากความรู้ในเรื่องระบบหมุนเวียนเลือด นอกจากเลือดจะลำเลียงอาหารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายแล้ว ภายในเลือดยังมีแก๊สสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตของมนุษย์ คือแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ด้วยใช่ไหมคะเพื่อนๆ ซึ่งแก๊สทั้งสองชนิดนี้มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับระบบหายใจค่ะ ระบบหายใจคือระบบที่ร่างกายแลกเปลี่ยนแก๊ส โดยร่างกายจะรับแก๊สออกซิเจนที่อยู่ภายนอกเข้าสู่ร่างกาย และขับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากร่างกาย อวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ คือจมูก หลอดลม ปอด และกล้ามเนื้อกระบังลมค่ะ ร่างกายมนุษย์มีกลไกต่างๆคล้ายเครื่องยนต์ ว่าไหมคะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมต่างๆได้ ร่างกายต้องได้รับพลังงานซะก่อน และแน่นอนค่ะ ว่าการเผาผลาญพลังงานย่อมก่อให้เกิดของเสีย นี่คือเหตุผลที่ร่างกายของเราจำเป็นต้องมีระบบขับถ่ายค่ะ ระบบการขับถ่ายเป็นระบบที่กำจัดของเสียออกจากร่างกาย และช่วยควบคุมปริมาณของน้ำในร่างกายให้สมบูรณ์ ประกอบด้วยของเสียในรูปแก๊ส คือลมหายใจ ของเหลว คือเหงื่อและปัสสาวะ และของเสียในรูปของแข็ง คืออุจจาระ อวัยวะที่สำคัญในระบบนี้ คือปอด ลำไส้ใหญ่ ไต และกระเพาะปัสสาวะค่ะ เรามาต่อกันที่ระบบที่เป็นศูนย์กลางที่ควบคุมการทำงานของร่างกาย อย่างระบบประสาทกันดีกว่าค่ะ ระบบประสาทมีหน้าที่ควบคุมการแสดงปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งเร้า ควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อ รวมไปถึงการทำงานของต่อม และระบบต่างๆในร่างกาย อีกทั้งเป็นศูนย์ของความรู้สึกนึกคิด สติปัญญา การเรียนรู้ ความจำ ตลอดจนการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะเพื่อนๆ ระบบประสาทประกอบไปด้วย สมอง ไขสันหลัง และเส้นประสาทค่ะ มาถึงระบบโครงกระดูก ทั้งสองระบบนี้จะทำงานสัมพันธ์กัน โดยที่โครงกระดูกเป็นโครงสร้างที่ใช้ค้ำจุนร่างกาย ให้คงรูปร่าง รวมถึงป้องกันส่วนที่อ่อนนุ่มของร่างกาย และช่วยในการเคลื่อนไหวของร่างกาย โดยมีการทำงานร่วมกับระบบกล้ามเนื้อค่ะ และต่อมาคือระบบภูมิคุ้มกันและระบบน้ำเหลืองค่ะ หากจะพูดง่ายๆระบบภูมิคุ้มกันก็เหมือนกับทหารที่ปกป้องร่างกายโดยจะทำหน้าที่ทำลายแบคทีเรียเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอม หรือถ้าจะเปรียบระบบภูมิคุ้มกันและระบบน้ำเหลืองเป็นคนกำจัดขยะในร่างกายของเราก็ได้อีกเหมือนกันนะคะ เพราะระบบภูมิคุ้มกันและระบบน้ำเหลืองมีหน้าที่กำจัดเนื้อเยื่อหรือเซลล์ที่ตายแล้วออกไปจากร่างกายค่ะ ดังนั้นหากระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอ ร่างกายก็ย่อมเกิดโรคภัยต่างๆได้ง่ายเป็นโรคโน้นโรคนี้ป่วยบ่อยๆร่างกายอ่อนแอนั่นเองค่ะ อวัยวะที่เป็นส่วนประกอบของระบบภูมิคุ้มกันและระบบน้ำเหลืองก็คือต่อมน้ำเหลืองโดยต่อมน้ำเหลืองนี้จะอยู่บริเวณคอใต้รักแร้และโคนขาหนีบค่ะ นอกจากนี้ยังมีต่อมทอนซิลต่อมไทมัสและม้าม รวมถึงเม็ดเลือดขาวที่สร้างจากไขกระดูกก็เป็นส่วนหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันและระบบน้ำเหลืองด้วยค่ะ ระบบสืบพันธุ์ เมื่อสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นอวัยวะต่างๆในร่างกายส่วนใหญ่จะเริ่มทำงานไปพร้อมๆกับการเจริญเติบโตของร่างกายยกเว้นอวัยวะในระบบสืบพันธุ์โดยจะเริ่มทำงานเมื่อร่างกายเจริญเติบโตมาจนย่างเข้าสู่วัยรุ่น ระบบสืบพันธุ์เพศชายประกอบด้วยอวัยวะต่างๆดังนี้ อัณฑะและถุงอัณฑะ หลอดเก็บตัวอสุจิต่อมสร้างน้ำเลี้ยงอสุจิต่อมลูกหมากอวัยวะเพศชายค่ะ และระบบสืบพันธุ์เพศหญิงประกอบด้วยอวัยวะต่างๆดังนี้รังไข่ท่อนำไข่มดลูกช่องคลอดค่ะ ก่อนจะไปเรียนเนื้อหากันต่อเรามาทำกิจกรรมสนุกๆเพื่อเป็นการทบทวนความรู้กันดีกว่านะคะเพื่อนๆ กิจกรรมนี้ง่ายมากเลยค่ะเพียงแค่เพื่อนๆนำชื่ออวัยวะมาใส่ให้ถูกต้องตามตำแหน่งเท่านั้นเอง ในร่างกายของเรามีกระดูกอยู่หลายชิ้นเลยนะคะเพื่อนๆ แต่ ว่าแต่กระดูกชิ้นไหนมีชื่อเรียกว่าอะไรบ้างนี่สิคะ เพื่อนๆ คลิกตรงกล่องข้อความตรงส่วนของกระดูกที่ต้องการทราบชื่อเรียกได้เลยค่ะ เข้าใจเรื่องการจัดระบบในร่างกายกันไปแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาของกิจกรรมสรุปเนื้อหากันแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆ วิธีทำคือให้เพื่อนๆนำข้อความหรือรูปภาพมาใส่ในกล่องชื่ออวัยวะที่กำหนดให้ค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ ถูกต้องครับ ใช่แล้วครับ ใช่แล้วครับ
ทราบชื่อกระดูกส่วนต่างๆกันไปแล้ว คราวนี้มีเพื่อนๆคนไหนทราบบ้างไหมคะ ว่าในร่างกายของมนุษย์มีกระดูกทั้งหมดกี่ชิ้น ถ้ายังไม่ทราบ เราไปให้พี่ยูเรนัสช่วยหาคำตอบให้ดีกว่าค่ะ
กระดูกของมนุษย์ทั้งร่างกายมีอยู่ทั้งหมด 206 ชิ้นครับน้องๆ แต่บางคนอาจจะเคยได้ยินมาว่าเด็กทารกมีจำนวนกระดูกถึง 350 ชิ้น ซึ่งนั่นเป็นความจริงครับ คราวนี้น้องๆ คงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ากระดูกตั้ง100กว่าชิ้นนั้นหายไปไหนเมื่อเราโตขึ้น แท้จริงแล้วกระดูกของคนเราไม่ได้หายไปไหนหรอกครับน้องๆ แต่เมื่อเวลาผ่านไป กระดูกหลายชิ้นจะเชื่อมกันเป็นชิ้นเดียว เช่น กระดูกสันหลัง 5 ชิ้นจะค่อยๆ เชื่อมกันเป็นเนื้อเดียว กลายเป็นกระดูกกระเบนเหน็บ กระดูกจะเชื่อมกันสมบูรณ์เมื่อคนเราอายุประมาณ 20-25 ปี ทำให้มีกระดูกเหลืออยู่ทั้งหมด 206 ชิ้น เป็นกระดูกที่แข็งและอยู่อย่างถาวร แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะครับ เพราะผู้ใหญ่บางคนอาจมีกระดูกสันหลังเกินมา 1 ชิ้น หรือกระดูกซี่โครงเกินมา 1 คู่ก็ได้ครับ
สรุป ระบบในร่างกายแบ่งออกเป็นระดับเซลล์ ระดับเนื้อเยื่อ ระดับอวัยวะ และระดับร่างกาย โดยหน่วยที่เล็กที่สุดของระบบ คือเซลล์ ซึ่งเซลล์แต่ละชนิดจะมีรูปร่างและหน้าที่แตกต่างกันไป การรักษาร่างกายให้มีสุขภาพที่ดี จะช่วยให้ระบบอวัยวะทำงานประสานสัมพันธ์ได้ดี หากระบบอวัยวะใดบกพร่อง จะส่งผลถึงการทำงานของระบบอื่นๆด้วยค่ะ เวลาสำหรับคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ